หนูฝึกมาแล้วค่ะ
มันมีท่าอย่างนี้ด้วยนะ
หนูฝึกมาแล้ว
จริงเหรอวะ
ทุกคนสามารถบินได้บนอากาศ
ว้าวนี่ไงล่ะ
มีการออกกำลังกายไหนที่สามารถทำให้ทุกคนบินได้บ้าง
นี่ เธอเห็นนะครูอาร์นะเธอว่าควรอายุเท่าไหร่
รุ่นเดียวกันรุ่นเดียวกับเจ
82เหรอ
โอ้โห
อย่างการ์ตูนอย่างเงี้ย
หนูเหรอ
คนบอกว่าจะออกจากช่องออกจากวงการแล้วไปอยู่ต่างประเทศยาว
แต่ว่าแต่เธอเนี่ยคนนั้นเขาไปเที่ยวบ่อยนะ
เขาไปกับใครอะแกหัวใจเป็นยังไงพูดสิ
เฮ้ยเธอนี่มันรายการอะไร
1 2 3 4 5 6 7 8คุณผู้ชมสวัสดีครับผมได้เวลาซ่ากับนิวหนวดแล้วครับนี่คือนิวพาซ่านะครับวันนี้เนี่ยบอกเลยว่าสนุกแน่นอนช่วงนี้บอกตรงๆเลยนะคุณผู้ชม อ้วนขึ้นเยอะมากอ่ะเพราะอะไรล่ะมัวแต่กินนั่นไงวันนี้นะครับก็เลยจะพามาออกกำลังกายรูปแบบใหม่นะฮะที่ชื่อว่า Air Fit Bungee นั่นเองนิวเลยมาที่นี่เลยครับผม 2D8 ปัญญาสปอร์ตคอมเพล็กซ์นะครับแต่จะมาทำอะไรใหม่ๆคนเดียวก็ไม่ได้ไงต้องหาแบบเพื่อนซีคู่ซีสายแซบที่บอกเลยว่านิวตกใจที่เขายังคบกันอยู่ตอนแรกนิวเข้าใจว่าชีแตกกันไปแล้วอาจจะทะเลาะกันเรื่องผู้ชายหรือเปล่าเรื่องเงินหรือเปล่าหรือเรื่องอะไรก็ตามแต่อ่ะวันนี้ให้เขามาแก้ข่าวเองเลยครับต้อนรับเจด้า ศรัณย่าและการ์ตูน ณัฐฌาครับ เฮ้ย ต่อยใครเฮ้ยเอาดีๆเอาเลยอย่าสิเธอไปต่อยฝั่งนู้นสิทะเลาะกันไม่ใช่หรอ
ไม่ทะเลาะค่ะวันนี้มาแก้ข่าวเกาเหลามาอยู่ตรงกลางไหมนิว
รักกัน มา
เอาล่ะโอ้ยนี่เห็นไหมคุณผู้ชมดูดิไม่อยากยืนใกล้กันเอานิวหนวดมาขั้น
ใช่
แต่โทษนะวันนี้
อ่ะ
นัดมาออกกำลังกาย
ยังไง ใช่
นุ่งขาวห่มขาวมาเลยเหรอ
ไม่ได้นัดกัน
ไม่ใช่
เอาเหรอ
ใช่ใจตรงกันวันนี้
ไม่ได้นัดกัน
นี่แล้วเจ๊การ์ตูนเลยรู้ป่ะ
น่ะ
ยังไง
เพื่อนเธอแต่งหน้าพุ่งมากเกินหน้าเกินตาเราสองคน
ใช่เราอุตส่าห์แบบออกกำลังกายเนาะมาแบบว่าชิลๆเจอคุณเขาไป
ไม่มีค่ะเพราะว่าเจด้าสายบิวตี้อยู่แล้ว
ง่าย
ขอคิวมานานมากเพราะอะไรเพราะไม่รู้ว่าจะทำกิจกรรมอะไรกันเอาพูดตรง
อืม
ติดต่อมานานแล้วแต่วันนี้ใจตรงกันละ
ใช่แล้วก็การ์ตูนเขาเพิ่งกลับจากเมืองนอกด้วยค่ะ
เฮ้ย
เฮ้ย
มาดามเวิลด์ทัวร์
คือเขาไม่ค่อยอยู่เมืองไทยต้องพูดนิดนึง
รูปเก่าๆบ้างลงไปลงมารูปมันเยอะค่ะคุณแม่
คือเขากลับมาเนี่ยยังมาทำงานที่ประเทศไทยไม่ได้ต้องเข้าไปคอร์สภาษาไทยก่อนเพราะว่าแบบไปอยู่เมืองนอก
ไม่
ทางที่ตัวจริงคือ
อยู่นี้กลับมาช่อง7ละจ้า
ตบเบอร์ เดี๋ยววันนี้ได้อัปเดตชีวิตได้มาว่าสนุกสนุกแล้วไปทำกิจกรรมด้วย
ชัวร์เลย
Air Fit Bungee
หนูฝึกมาแล้วค่ะ
มันมีท่าอย่างนี้ด้วยนะ
ใช่หนูฝึกมาแล้ว
จริงเหรอวะ ฉันเห็นเทรนเนอร์ข้างในเขาทำแบบสวยงามอะไร
เอาเนี่ย
ไม่จ้ะ
แล้วดู
ไม่มีจ้ะ
จะสนุกขนาดไหนตามพวกเรามาเลยครับ
ไปเลยค่ะ
เอาไปก่อน
ทางนี้
แต่ผมมีของมาให้คุณนิวด้วย
เฮ้ยเอาดีๆครูอาร์ตแต่ว่านิวมีหัวเดียวนะให้นิว 4-5 ใบเลยเหรอ
นี่ ให้หมดเลยครับ
อย่างนี้มันใส่ได้เลยเหรอ
จันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์
ไม่ซ้ำ
ใช่
ความเป็นตลกแล้ว
อ่ะแล้วสรุปสองคนนั้นยังไง เธอ ฉันจะไม่จดทะเบียนสมรสเท่าเทียมกันแล้วเนี่ยฮะ
เก็บไว้ก่อน
เอาเก็บไว้ก่อนเหรอ
ความในใจอะ
เหรอ มุ่งเกิน สวัสดีครับครูอาร์ตครับสวัสดีครับต้อนรับครูอาร์ตครับผม
สวัสดีครับ
เป็นครูสอนเราวันนี้สำหรับ Air Fit Bungee
ถูกต้องครับ
มันคืออะไรครับครูครับ
Air Fit Bungee เนี่ยนะครับก็เป็นการออกกำลังกายแบบหนึ่งที่ใช้คอร์ดของบันจี้นะครับเพื่อลดแรงกระแทกแล้วก็ยังทำให้การออกกำลังกายของเราเนี่ยเต็มประสิทธิภาพมากขึ้นด้วย คือเราสามารถที่ลงไปกระโดดวิดพื้นซิทอัพได้
หนูมีปัญหาคือถ้าสมมติคนที่ไม่ออกกำลังกายเลยอย่างเนี่ย
สามารถเล่นได้
สามารถได้ไหมคะ
คือผู้หญิงเนี่ยเราการันตีเลยว่าอยู่ที่ประมาณ300ถึง400 แคลอรี่ต่อชั่วโมง
โอ้โหซึ่งเยอะมาก
ผู้ชายจะอยู่ที่ประมาณ400ถึง600 แคลอรี่
แล้วท่าคือไม่เหมือนกับการออกกำลังกายแบบอื่น
ๆไม่เหมือนทุกคนสามารถบินได้บนอากาศ
ว้าวนี่ไงล่ะ
มีการออกกำลังกายไหนสามารถทำให้ทุกคนบินได้บ้าง
นี่ ครูอาร์ตจะทำให้ทุกคนบินได้วันนี้
วันนี้
นี่เต้นละเอาอย่างนี้อ่ะเธอเห็นนะครูอาร์ตนะเธอว่าคนอายุเท่าไหร่ ให้ทาย
รุ่นเดียวกันรุ่นเดียวกับเจ
รุ่นเดียวกันอายุเท่าไหร่82เหรอ
ไม่เกิน30
ใช่ประมาณไม่เกิน34ค่ะ
โอ้อ่ะ ครูบอกไปว่าจริงๆแล้วครูอายุเท่าไหร่
ปีนี้37แล้วครับ
ฮะ
ล้อเล่นลดให้10 ปีจริงแล้ว47ครับ47ครับ47ครับเกิด21ครับ
เพราะออกกำลังกายเหรอคะ
เพราะออกกำลังกายแล้วก็กินอาหารที่มี
ประโยชน์อีกคน3 ปีจะ40อ่ะดูดิความแตกต่างอ่ะเธอเขาจะไม่ออกกำลังกายไง
ครับออกกำลังกาย
แปลว่าเราต้องหันมาออกกำลังกายเลย
อ่ะวันนี้วันแรก
วันแรกเลยค่ะ
เพราะ Air Fit Bungee นั่นแหละดูร่างกายดูแบบว่ากล้ามเนื้อแบบมาดีมาก
เวลาเล่นแล้วมัน burn ได้เยอะมากคือการ burn การออกกำลังกายแบบ burn เนี่ยครับมันจะช่วยเรื่องของพวกหลอดเลือดหัวใจปอดใช่ไหมครับแล้วก็เรื่องความผอมจะตามมาเราเล่นตั้งแต่เด็กนะครับเรามีเด็กตั้งแต่4 ขวบ จนถึงผู้ใหญ่จนถึงมี60 70ก็ยังเล่น
ฮะเล่นได้ด้วยเหรอครู
เล่นได้ซึ่งตัวนี้จะช่วยป้องกันเรื่องของแรงกระแทกของข้อต่อด้วย
อ๋อคืออุปกรณ์ก็คือจะ support
ใช่
ร่างกาย
โหดีมากเลยอะอยากจะลองเล่นแล้วอะฮะ
ครับ
วันนี้คือจะบอกว่าครูเขาปิดคลาสให้เราเลยนะ โดยเฉพาะ
ยินดีครับ
โอเคเพราะฉะนั้นจัดไปครับ
ไปค่ะ
เต็มที่เต็มที่
ขวาซ้ายดาวลงหนึ่ง
เดี๋ยววันนี้เขาจะมีโชว์ท่ายากให้เราดูด้วย เห็นนิ่งๆนะก็ชอบยุ่งเรื่องชาวบ้านเหมือนกัน
อยากใช้คำว่ายุ่งใช้คำว่าใส่ใจ
การ์ตูนอย่างเงี้ย
หนูเหรอ
คนบอกว่าจะออกจากช่องออกจากวงการแล้วไปอยู่ต่างประเทศยาวหัวใจเป็นยังไงพูดสิ
เฮ้ยเธอนี่มันรายการอะไร
ขี้หึงเหมือนเดิมไหม
ว้ายเพราะเขาไม่ได้สร้างแผลให้ฉันไง ออกไว้นะคะ
ขวาซ้ายดาวลงหนึ่ง
โอ้โห ยอดมาก นะฮะ คืออยากจะบอกว่ามันได้ทุกส่วนจริงๆอ่ะอย่างที่ผู้อาร์ตบอกเนาะการ์ตูนเป็นยังไงบ้างครับ
เหนื่อยค่ะแต่ว่าสนุกเพราะว่าหนูไม่เคยเล่น ออกกำลังกายกิจกรรมอะไรแบบนี้มาก่อนเลยคือแค่เวทต่อยมวย
ครับ
แต่พอมาเล่นอันนี้รู้สึกว่ามัน enjoy มันมีเพลงด้วยอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็ heart rate ขึ้นเร็วด้วย
มันบังคับให้เราออกกำลังกายต่อเนื่องครับ
ใช่ค่ะ
นี่คือสิ่งที่ดี
แล้วพอเห็นเพื่อนเล่นเราก็จะหยุดไม่ได้ก็ต้องสู้ก็ต้องสู้
ใช่ใช่ถูกต้อง
ใช่ค่ะ
cheer up ไปเรื่อยๆเจด้าล่ะครับ
สนุกแบบสนุกมากรู้สึกว่าจะต้องได้กลับมากับเพื่อนอีกแน่นอนพี่นิวต้องมาเล่น
ไปอีก
มันเหมือนว่าเราได้ออกกำลังกายด้วยได้เต้นไปกับเพื่อนได้จอยไปกับเพื่อนเนาะที่สำคัญคือครูหล่อค่ะ เราก็แบบเพลินๆมีอาหารตาไปด้วยอะไร
ใช่เนาะแล้วสอนมาเข้าใจง่าย step by step มากเลย
ใช่
แล้วเวลาคนเราทำอะไรด้วยแบบ passion ที่เราชอบอะ
ถูก
อย่าลืมนะครูอาร์ตคือคนแรก
ครับ
ที่คิดการออกกำลังกายรูปแบบนี้
ครับ
เนาะคือเวลาทำอะไรที่แบบมันชอบแล้วมันจะไปได้สุดเนาะควัน
เราชอบแล้วเราก็ลองเล่นดูก่อน
ครับ
ถ้าเกิดเราเล่นเราชอบใช่ไหมครับแล้วมันทำให้เรารู้สึกว่าเราแข็งแรงขึ้นเราก็เล่นแล้วไม่บาดเจ็บด้วยปกติผมเป็นคนที่เป็นมีโรคประจำตัวคือหมอนรองกระดูกสันหลัง แล้วเล่นแล้วมันรู้สึกว่าหายปวดหลังก็เลยเฮ้ย ทำต่อเนื่องแล้วก็คิดค้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆมีทั้งคอร์สของผู้ใหญ่ด้วยและมีคอร์สของเด็กด้วยเด็กเนี่ยทำให้เด็กสูงขึ้นด้วยนะครับ
โอ้โหอ่ะครูอาร์ตถ้าสมมติใครดูอยู่แล้วอยากมาลองเล่นแบบพวกเราติดต่อได้ที่ไหนครับ
ครับติดต่อได้ที่Facebook Page นะครับ Airfit Bungee by Bungee Innovative Fitness ครับแล้วก็ถ้าใครอยากที่จะเข้ามาเล่นที่สตูดิโอนะครับเรามีหลากหลายที่มากๆเลยนะครับก็คือมีที่ 2DS Studio นะครับสาขาปัญญาอินทานะครับอันที่2คือ I Can Fly บางนาครับอันที่3คือ Unify Health Style Studio ครับอยู่ที่เชียงใหม่หางดงครับอันที่4ก็คือสมิตาโยคะครับอยู่ที่พิษณุโลกครับอันสุดท้ายก็คือสามารถที่เล่นได้ที่ Fitness First ครับ
แล้ววันนี้คุณอาร์ตมีของขวัญชิ้นพิเศษ
มีหมวกฝากด้วยครับขอบคุณการ์ตูนมากครับขอบคุณเจด้ามากครับ
ค่ะนี่
ขอบคุณครับ
อุ้ยใส่เลย
เฮ้ยเธอ
โอ้โห
น่ารักมาก
อ่ะความพิเศษ ยังไม่หมดแค่นี้นะครูอาร์ตเขาเป็นครูใช่ไหมเดี๋ยววันนี้เขาจะมีโชว์ท่ายากให้เราดูด้วย
อ่ะ ใช่
อ่ะการ์ตูนอยากดูไหม
อยากดูค่ะ
เจด้า
ดูครับ
คุณผู้ชมอยากดูไหมครับอยากแน่อยากดูอ่ะเพราะฉะนั้นจัดไปกับโชว์จากครูอาร์ตครับ เธอดูสิรู้สึกผอมขึ้นมาทันทีเลยอ่ะ
เนาะ
รู้สึกตัวเล็กเลย
จริงเรียกว่าเป็นอะไรใหม่ๆในชีวิตพวกเราเนาะเล่นก็ happy ดี
สนุกแต่เอาจริงๆคือมันเหนื่อยกว่าที่คิดแล้วก็สนุกกว่าที่คิดด้วย
เออเหนื่อยกว่าที่คิดจริง
นะฮะ
อ่ะ part นี้เนี่ยมาจับเข่าคุยเลยนะ touch อย่างนี้เลยเพราะว่าอยากจะให้มาแก้ข่าวหน่อยมีคนเมาหลายอย่างมากอย่างการ์ตูนอย่างเงี้ย
อยาก
ๆหนูเหรอเมาหนูเหรอ
คนบอกว่า จะออกจากช่องออกจากวงการแล้ว
ว้าย
ไปอยู่ต่างประเทศยาว
ไหนแก้ข่าวสิ
มันยังไง
เออไม่จริงใครมาเมาไม่ใช่อันนั้นเราแค่ไปเที่ยว
อ่า
เที่ยวเที่ยวเฉยๆแบบเราก็ว่างๆเนาะก็เลยแค่ไปเที่ยวเฉยๆค่ะนั้นก็กลับมาตั้งใจทำงานแล้ว
ครับ
ก็คือแบบเป็นช่วงที่เบรกจากกองละคร
ใช่แบบปิดกล้องไปก็ระหว่างว่างๆก็เลยได้ไปเที่ยวอะไรเงี้ยค่ะกับเพื่อนๆใช่ถือว่าไปชาร์จแบตแต่ก็ไปนานนานจริง
ไปชาร์จแบตเนาะ
คือทริปหนึ่งอะไปนานมากเป็นเดือนปะ
ยอมรับ ใช่ เป็นเดือนเหมือนกันค่ะเพราะว่าเราไปหลายประเทศใกล้ๆกันอะไรเงี้ยเราก็อ่ะไหนๆก็ไปแล้วก็เลยจัดเลยลุยเลย
ครับ
พี่นิวคิดดูว่าไปนานจนกระทั่งแบบว่าทุกครั้งที่เจไปช่องอะทุกคนที่มาทักเจจะไม่ทักเรื่องเจค่ะว่าการ์ตูนกลับมายังอะ การ์ตูนเมื่อไหร่จะกลับอะเจคือทุกคนจะต้องทักการ์ตูนอะจนแบบเจต้องโทรไปหาไลน์ไปหาว่าการ์ตูนยังไม่กลับอีกหรอคนทักหาตลอดแล้วนะ
อย่าว่าแต่เธอเลยคนนั้นเขาก็ไปเที่ยวบ่อยนะ
ใช่เขาเที่ยวบ่อยแหละ
เขาไปกับใครอะแก
ไปกับเพื่อนค่ะ
อ้าว
อ้าวได้ยินด้วยเหรอ
ได้ยิน
เมาเบานะเนี่ย
ไปกับเพื่อนไม่แต่คือเอาจริงๆอะยังไงก็สู้การ์ตูนไม่ได้
ไม่
โยน
เขาไปแบบเงียบๆไปเงียบ
ไม่พื้นฐานอะคือพื้นฐานอะปกติเจไม่ลงรูปใน IG อยู่แล้วพี่นิวก็เห็น
ๆเออ
เพราะอะไรอย่าเพราะอะไรอยาก
นานๆ
ทำไมถึงไม่ลงคะคุณพี่
รู้แหละคนข้องใจ
เพราะว่าเจเอาพื้นฐานอะเจไม่ชอบถ่ายรูปตัวเองไม่ชอบเห็นตัวเองในถ่ายรูปอาจจะแบบไม่มั่นใจหรือแบบก่อนจะลงคือแต่งเหนื่อยจะรู้สึกว่ามันเหนื่อยอะแล้วก็เลยแบบเราก็ไม่ค่อยได้ให้คนถ่ายด้วยเพราะเราก็ไม่ชอบโดนถ่ายเราก็เลยอะสุดท้ายก็กลายเป็นว่าไม่ค่อยลงรูปจนแบบพี่ไปตองผู้จัดการก็จะแบบเมื่อไหร่เธอจะลงรูปบ้างอะไรอย่างงี้
มันเหนื่อยไป
ต่างกันน้องมากน้อง fitting ชุดตั้งแต่ก่อนไปค่ะ
ลงทำถามตูนนะ
แต่เอาจริงๆนะตูน คนนั้นเขามีความลับเยอะหรือเปล่าถึงไม่ค่อยโพสไอจี
โอ้ยพูดได้เหรอคะ
อ้าวแสดงว่ามีนะเนี่ย
ไม่พื้นฐานก็ไม่โพสไอจีตั้งนานแล้ว
ใช่แต่นางเป็นคนอยู่ตั้งนานแล้วเห็นนิ่งๆนะก็ชอบยุ่งเรื่องชาวบ้านเหมือนกัน <laughs> ฝั่งนั้นนะ
อย่าใช้คำว่ายุ่งใช้คำว่า ใส่ใจ
ใส่ใจเฮ้ยแต่เนื่องจากบ้านเราต้องอัปเดตตลอดไง
ใช่
นึกออกปะยิ่งตอนเนี้ยเราไม่ค่อยได้ถ่ายละครกันนะเพราะฉะนั้นอะ
เออใช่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 
เจอหน้ากันก็ต้องถามถึงเนาะเฮ้ยคนนั้นเป็นยังไงคนนี้เป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยแต่อยากอัปเดต status หัวใจของแต่ละคนหน่อย
อ่ะพี่เจก่อนเลยค่ะ
เออ
เนี่ย
เอาช็อต ช็อต
เห็นอาการช็อตนะ
ช็อตเลย
หัวใจเป็นยังไงพูดสิ
ตอนนี้หัวใจเป็นสีชมพูค่ะ
ว้าว แฮชแท็กที่แรกที่แรกที่ยอมพูดจริงเห
อ่า
ใช่ใช่ใช่
รอ คบนานยัง
ก็คุยมาเรื่อยๆก็ประมาณ2 ปีค่ะประมาณ2 ปี
กำลังดี
ใช่
นะฮะเขาเป็นคนนอกวงการเปล่า
นอกวงการค่ะนอกวงการ
ทำไมเราเขียนกับคนในวงการหรอหรือยังไง
ไม่ เป็นจังหวะพอดีที่เขาเข้ามาไม่ได้เกี่ยวกับว่านอกวงการในวงการค่ะ
อะไรทำให้แบบคบได้นานถึง2 ปีอ่ะ
ก็เจรู้สึกว่าพอเฮ้ยเธอนี่มันรายการอะไร เธอนี่มันรายการอะไร
ก็นิวพาซ่าไง
พูดแล้วเขินเลยอะค่ะ
เจ รู้สึกว่าเขามีความเป็นผู้ใหญ่อะค่ะก็เลยแบบว่าชอบแล้วตอนนี้เราก็ไม่ใช่เด็กแล้วว่าคุณนิว
จริงจริงจริง
โอ้ก็เลยรู้สึกว่าอุ้ยดีจังเลยมันพอเป็นความสัมพันธ์แบบผู้ใหญ่คือทั้งหมดที่ผ่านมา ก็เป็นความสัมพันธ์ที่ดีเป็นประสบการณ์ที่ดีเพียงแต่ว่าครั้งนี้ก็เป็นอีกรูปแบบหนึ่งแล้วก็ต้องเรียนรู้กันไปเจก็ไม่สามารถบอกได้ว่าอันนี้ดีที่สุดอันนี้ดีมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็แค่รู้สึกว่าตอนนี้มันพอดีมากกว่า
ขี้หึงเหมือนเดิมไหม
ว้าย
ว้า
ข่าวที่ไหนบอกว่าฉันขี้หึง
เอาพูดถึงสมัยก่อนสมัยก่อนสมัยก่อนก็เราเด็กไง
อ๋อสมัยก่อน น้อยลงน้อยลง
เอาน้อยลงเนาะ
เพราะเขาไม่ได้สร้างแผลให้ฉันไง
โอ้
ตัดออกเลยนะคะเอาแบบจริงๆนะพอถึงหนึ่งจุดหนึ่งเราโตขึ้นอะความรักเมื่อก่อนมันใหญ่มากสำหรับเราตอนนี้ปัญหาเรื่องความรักมันเท่านี้เลยอะ มันจะรู้สึกว่าการใช้ชีวิตครอบครัวพ่อแม่อะไรเป็นการเงินการทำงานอะไรมันแบบขึ้นมาก่อนเลยอะแล้วเรื่องความรักไปอยู่ตรงนู้นเลย ใครก็ตามที่อกหักหรือว่าเศร้าอยู่ในตอนนี้เจรู้สึกว่ารอแป๊บหนึ่งมันจะเป็นเรื่องเล็กสำหรับเราอีกแป๊บหนึ่งนะคะ
เฮ้ยเข้ามาทางคนกลางได้ยังไงเนี่ย
เพื่อที่จะโยน
เรื่องที่จะโยนเลยเหรอ
เพื่อที่จะโยน
เราล่ะมีข่าวว่าเสี่ยเลี้ยงจริงเปล่า
โอ้ยแรงมาก
รอไปงานแต่งเจด้า
ว้าย
ตัดชุดรอไปเป็นเพื่อนเจ้าสาวเลยค่ะ
เลย คุณผู้ชมคะเห็นตัวเล็กๆอย่างเงี้ยพี่เก่งมากแกงบวชฟักทองนี่ 4-5 ถ้วยพี่แม่ครัวสวัสดิการต้องแยกไว้เป็นกะละมัง
เราล่ะมีข่าวว่าเสี่ยเลี้ยงจริงเปล่า
โอ้ยแรงมาก เสียไหนก่อน
เอาถามตรงๆเลยตรงเนี้ย
เสียซอเจแล้วกันสิ
โซเจ
ซอเจค่ะเลี้ยงค่ะทุกวันนี้ค่ะ
หรอ
ที่ไปกินข้าวทุกวันนี้ค่ะนี่ค่ะ
ไม่มีใครเลี้ยงถูกไหม
ไม่มีใครเลี้ยง
เออ
ไม่มีค่ะทุกคนโอ้โหข่าวปลอมข่าวปลอม
เอาจริงๆอะขอตอบแทนได้ว่าไม่กล้าพูดหรอกคือคนเข้ามาจีบเยอะแต่
แต่อะไร
มีน้องคอยแบบว่าคือจะไปไหนเนี่ย
เธอ
ต้องไปแบบเดทถูกต้องต้องไปแบบเดท
สกัดดาวรุ่งยั่วดาวรุ่งเหรอ
3-4 คนเนี่ยเขาก็ถอดใจกันไปแล้วเอา
ผู้ชายหวีเหรอคือเวลาภาพแรกที่คนมองการ์ตูนอ่ะจะรู้สึกดุผู้หญิงคนนี้แบบหน้าแบบคมๆดุๆแต่จริงแล้วเป็นคนติงตอง
เพภาพตอนเล่นเมื่อกี้นิดนึงแอบเห็น
นางเป็นคนตลก
ใช่แต่ว่าตอนนี้ก็โสด
นะ โสดหรอเหงาไหม
โสดใช่ค่ะ ไม่เหงาเพราะว่ามีน้องคอยประกบตลอดแล้วก็บวกกับพี่เจก็คือวันหนึ่งอะโทรคุยกันกี่ครั้งต่อวันก็ไม่รู้แล้วคือพี่เจจะเป็นคนที่รู้เรื่องชีวิตของหนูมากที่สุดมีปัญหาอะไรปรึกษาอะไรก็คือพี่เจอย่างนี้ยังไงดีพี่เจพี่เจพี่เจ
แสดงว่าไม่อยากมีแฟน
ก็มีความสุข ก็มีได้
เปิดตอนนี้เปิด
ก็เปิดใช่ตอน
อ๋อไม่
อันนี้
นี้เปิด
ได้ปิดนะ
ถ้าคือเรื่องการ์ตูนอะถ้าสงสัยอะไรอะมาถามเจเลย confirm 100% โสดมาจีบหน่อย
เออ ใช่
สเปคเป็นแบบไหน
สเปคเหรอคะก็ชอบจริงๆชอบคนที่เรารู้สึกว่าสบายใจความสบายใจอันดับหนึ่งของหนู
ครับ
เพราะว่าบางทีเราไม่ได้มีเวลาที่เราจะต้องไปแบบพูดคุยกันตลอดเวลาอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็ความสบายใจความเข้าอกเข้าใจกัน
ครับ
จริงๆอ่ะชอบคนที่มีอายุมากกว่าเรารู้สึกว่าเราแบบตัวเล็กอะไรเงี้ยค่ะแบบ
daddy daddy หน่อยไหม
ใช่ปกป้องเราได้ใจดีอบอุ่นพูดเพราะกับเราคือ
ใช่
ประมาณนั้น
หนูเป็นคนห้าว เป็นคนที่แบบไม่ค่อยมีลูกอ้อนแบบเอ๊ะไม่ค่อยมีเราก็เลยอยากได้คนที่เขามา support ของเราตรงนี้ให้เราเป็นคนแบบเป็นคนน่ารักแบบมากขึ้นในการที่เราอยู่ด้วยกัน
ครับ ในช่องมีไหมนะไม่น่าจะมีแล้วมั้งมันยังใครดี
ในช่องคือได้หมดนอกวงการในวง
พี่เวอร์ พี่เวอร์นี่ขอโทษนี่ขอโทษ
เวอร์เหรอ
เลยเหรอ
ไม่เลยเหรอ
เฮ้ยแต่เอาจริงๆก็ได้ไม่ติดถ้าแบบตรงสเปคนะ
อืม
ถูกไหม แต่ไม่ใช่พี่เวอร์
งั้นติดแล้วงั้นติดแล้ว
ไม่
เพราะอย่างคนนี้
กำลังคิดนึกภาพอยู่นึกภาพอยู่
นึกไม่ออกเพราะเป็นพี่ชายพวกเรา
นึกไม่ออก
นึกภาพใช่เพราะ
ไง ไม่รู้แหละมันแล้วแต่โชคชะตาแหละใครจะไปรู้เนาะเราไปงานแต่งเจด้า
เนาะ ว้าย
ใช่หนูนี่เตรียมแบบตัดชุดรอไปเป็นเพื่อนเจ้าสาวเลยค่ะ
พักก่อน เลย เลยเหรอ
ตัดชุดเลยเหรอ
ตัดชุดรอเลยค่ะ
เลย
อ่ะงานพักเรื่องความรักแล้วเอาเรื่องเราสองคนดีกว่าความสัมพันธ์เอาจริงๆอ่ะเราจำแบบแบบนะว่าคู่นี้สนิทกันจากละครเรื่องขวางทางปืน
ขวางทางปืน
นี่คือเรื่องแรกที่เจอกันเลยป่ะ
ใช่
เรื่องแรกค่ะ
แล้วก็คือตอนแรกตอนที่เล่นละครด้วยกันอ่ะ ก็ไม่สนิทกันหมายถึงว่าก็มาเป็นแบบว่ายิ้มธุรกิจทักทายธุรกิจ
แล้วเราเป็นพี่น้องกันด้วยนะ
ใช่
เอาเป็นพี่
แต่ว่า
ในเรื่อง
น้องที่ทะเลาะกันในละครอ่ะ
ใช่เป็นพี่น้องแต่ว่า
ยังไม่สนิทใช่แล้ว
ไม่สนิทกัน
ก็แย่งกันจีบหลุยตอนนั้นน่ะอุ้ย
ก็ เลยเหรอเลยนะ
ฉันจำได้
ว้ายเจ๊ว่ามาคลิกกันจริงๆคือเรื่องกิน
ใช่เรื่องกิน
เรื่องกิน
กินคืออะไร
ไม่คือตอนแรกอ่ะหนูเป็นคนชอบกินอยู่แล้วในกองแต่ว่าพี่เจอ่ะ
เชื่อ
ไม่กิน
จะหายไปเขาจะหายขึ้นรถไปกินแอบกินแซนด์วิชของเขาคนเดียวอะไรเงี้ยแล้วก็มีวันหนึ่งแบบ
อยู่บนรถอยู่บนรถ
มากินด้วยกันมานั่งกินด้วยกันพี่เจอะไรอย่างเงี้ยค่ะพอหลังจากที่ได้กินด้วยกันวันนั้นอะเราก็ได้พูดคุยใช่เรื่องการกิน
เออใช่ คลิกเลยเป็นครั้งแรกที่เจเห็นการ์ตูนกินข้าวทุกคนคุณผู้ชมคะเห็นตัวเล็กๆอย่างเงี้ยกินเก่งมากแกงบวชฟักทองนี่ 4-5 ถ้วยพี่แม่ครัวสวัสดิการต้องแยกไว้เป็นกะละมังเลยอะ
จริง จริงจริงนี่เรื่องจริง
แล้วก็เลยรู้สึกว่า
เชื่อ
แบบดีอะเจรู้สึกว่าเขาไม่ได้ห่วงสวยคือเขากินจริงๆอะแล้วเราก็ไปกินข้าวกันข้างนอกเราก็ไปกินบุฟเฟ่กันแล้วคือแบบ
ใช่ นัดกันเป็นบุฟเฟ่ที่นัดกันพวกเพื่อนๆขวางทางปืนไปด้วย
20-30 ถาดก็คือไม่อิ่มจุดสำคัญจริงๆอะก็คือมันจะมีอยู่ฉากหนึ่งเป็นฉากจบฉากสุดท้ายเลย
ใช่ อืมอืม
เวลาเราเล่นละครกันอะพี่นิวเนาะพี่นิวก็เขาก็เป็นนักแสดงท่านหนึ่งนะคะ
เป็นดาราเป็นดารายังไงครับเวลาสวมบทบาทอ่ะพี่เข้าใจ
เป็นดารา ใช่ เวลาเราเล่นกับใครแล้วมันมีการรับส่งแบบ สอดประสานกันแบบพอดีเป๊ะเราจะรู้สึกว่าเฮ้ยเราคลิกกับคนนั้นมากอะซึ่งมันเป็นซีนนั้นที่เจเข้ากับการ์ตูนซีน
ครับ
อืม
สุดท้าย
ซึ่งคือตอนจบ
ซึ่งตอนจบ
ใช่เป็นตอนจบ
connect กันไม่ใช่ว่าตอนแรกนะตอนจบ
คือปกติเราต้องใช้พลังมากในการร้องไห้อะแต่ตอนนั้นอะเราสองคนพยายามใช้พลังมากเพื่อที่จะกั้นไม่ให้ร้องอะคือมัน
ครับ
อืม
ลิงก์กันมากมันสื่อกันมากคือแค่มองหน้า ร้องเลยอะแล้วก็กลายเป็นว่าพอจบหลังจากเรื่องนั้นก็กลายเป็นเราติดต่อกันตลอด
ใช่
โทรคุยตลอดเริ่มไปไหนมาไหนด้วยกันตลอดเหมือนน้องของเจจริงๆคุยทุกเรื่องไม่มีความลับต่อกันเลย
อืม เออถ้าหนูไม่คุยกับแม่หนูก็โทรคุยหาพี่เจเลยคือเหมือนก็เป็นเหมือนพี่ก็บอกเป็นหนูเป็นน้องหนูก็มองพี่เจเหมือนเป็นพี่สาวคนหนึ่งที่แบบว่าเราสามารถมีอะไรคือเราพูดได้เลยโดยที่ไม่ต้องแบบไม่ต้องคิดว่าเราจะพูดดีไหมอ่ะไม่มีเลยคือแบบมีปัญหาปุ๊บเจด้าเอาละ
อืม อืม อืม
เอา
เออ
อย่างเงี้ยเลย
แล้วมาแล้ว
ใช่เอาจริงๆนะทุกคนไม่ค่อยรู้ว่าเขาจะชอบคิ้วตัวเองอ่ะไม่สวย
ฮะ
เขาจะชอบคิดใช่
แบบ
นี่ไม่สวยเหรอเนี่ย
ไม่สวยเขาจะคิดว่าไม่สวยฉันไม่ดีฉันแบบ
สวย
ยังไม่กล้าฉันไม่กล้าไปงานนี้หรอกเพราะฉันยังสวยไม่พอคือปกติเจไม่ได้เป็นคนมั่นใจนะแต่พออยู่กับน้องเราต้องแบบเฮ้ย
อืม <laughs> ต้องเรียกความมั่นใจตัวเองมากขึ้นใช
คอยฉีดยาให้
ใช
่
่
หนูเป็นลูกคนเดียว
ครับ
หนูไม่มีพี่สาวหรือพี่ชายเลยแล้วพอคุยกับพี่เจเหมือนเราได้มีพี่เพิ่มคนหนึ่งพี่เขาคิดอีกแบบหนึ่งมันเลยทำให้เราแบบความคิด mindset เราเปลี่ยนไป จากพี่เจอะไรเงี้ยค่ะ
ก็คือเขาเป็นทั้งพี่ทั้งเพื่อน
ใช่เป็นทุกอย่าง
เจด้าล่ะครับประทับใจอะไรในตัวของการ์ตูน
เจว่าเจกับการ์ตูนเนี่ยเหมือนจิ๊กซอว์หมายถึงว่ามันพอดีกัน บางสถานการณ์ เขาบุกเจถอยเขาถอยเจบุกอย่างเช่นแบบว่าเจห่อเหี่ยวเขาก็จะแบบ cheer up พี่เจอย่ายอมเฮ้ยลุยหรือบางครั้งเฮ้ยตูนโอเคถอยมาตั้งสติก่อนหรือบางครั้งตูนถอยเพราะว่าห่อเหี่ยวเราก็จะ cheer up เขาว่าเอ้ยตูน
อืม
อย่ายอมสู้แบบยิ้มหน่อยสวยนะเราสวยนะคือเจรู้สึกว่ามันสอดรับกันพอดีแต่ละสถานการณ์
อืม
มันเป็นความพอดีที่จังหวะมันลงตัวพอดี
ใช
อืม
นะค่รับก็ happy แล้วก็เดี๋ยวติดตามผลงานของทั้งคู่ได้นะครับผ่านทางหน้าจอช่อง7 HD ของเรานะครับอ่ะฝากผลงานกันหน่อยเจด้าก่อนครับ
ค่ะตอนนี้นะคะก็จะเป็นพิธีกรรายการเที่ยงบันเทิงสดนะคะมีหลายเทปที่ได้คู่กับคุณนิวหนวดด้วย
สำคัญมีโปรเจกต์พิเศษด้วยเร็วๆนี้เดี๋ยวเจอกัน
โปรเจกต์พิเศษแต่ว่าพูดได้เลยเหรอ
หลอนๆไง
เป็นหลอนๆแน่นอนต้องรอติดตามว่าเป็นโปรเจกต์อะไร
ต้องรอติดตามการ์ตูนละคร
ค่ะก็จะมีละครเรื่องรักร้ายสายลับค่ะ ก็ อะไรนะ
เป็นสายลับไง
เป็นสายลับ
เป็นสายลับ
หนูไปก็เป็นสายลับ
เออเหรออุ้ยตายแล้ว
อยากให้ทุกคนรอติดตามกันค่ะ
วันนี้นะครับต้องขอบคุณการ์ตูนและเจด้าค่ะขอบคุณนะครับ ที่สำคัญครับผมสถานที่สวยๆแบบนี้นะครับ 2D8 ปัญญาสปอร์ตคอมเพล็กซ์ครับผมที่เอื้อเฟื้อสถานที่ให้นะครับ วันนี้หมดเวลาครับผมเดี๋ยวเจอกันใหม่ครั้งหน้านะครับกับนิวพาซ่าทุกวันเสาร์บ่าย 3:35 นาทีทางช่อง 7 HD ครับ วันนี้ลาไปแล้วสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ